สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ มื้อนี้มาพบพ้อกับอ้อมคนอีสานในกรีซอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้นะคะอ้อม รู้สึกว่ามันสิหนาวแฮงนะคะเนาะหิมะก็ตกนะคะ หิมะข้างนอกก็ตกอีกนิดนึงนะคะเมื่อคืนนี้เนาะอ้อมก็เลยอยากซดน้ำร้อนๆพี่น้องจักสิกินอีหยังเนาะอันก็บ่ได้ลงเขานะคะ ช่วงนี้เนาะ อ้อมก็เลย มาแกงเส้นนะคะ เพื่อนๆ แกงเส้น แกงวุ้นเส้นใส่กับปลากระป๋องนะคะ เพื่อนๆผู้ใดมักกินไอ้แกงเส้นมากินนำกันนะคะเด้อนี่ค่ะ ปลากระป๋องนะคะ ปลากระป๋องเนาะแกงใส่เส้นนะคะโอ้ยพี่น้องเอ้ยส่วนสิได้กินเส้นอืดหมดแล้วพี่น้อง <laughs> แล้วก็อ้อมก็สิมีข้าวเหนียวมากินนำเด้อค่ะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวร้อนๆมา เฮามากินกันเถอะหิวแล้วหิวแล้วนะคะเนาะเดี๋ยวอ้อมก็ สิขออนุญาตตักมาใส่ ถ้วย แบ่งนะคะ เพราะว่ามันไก่โพดมันกินยากเนาะ อ้อมก็สิตักมาใส่ ถ้วยนะคะ เพื่อจะได้กินง่ายขึ้นเนาะเนี่ยค่ะ โอ้ยเส้นยาวๆ มาซดแกงเส้นนำกันเลยค่ะเด้อ แกงวุ้นเส้น ใส่กับปลากระป๋องนะคะ เดี๋ยวขอตักเอาปลามานำจากตอนหนึ่งเนาะ ปลากระป๋องนี่ก็จะเป็นคล้ายๆกับที่เมืองไทยเราเลยนะคะ น้ำอืด ไอเส้นอืดน้ำหมดแล้วค่ะพี่น้อง ขอซดน้ำกันเด้อ มาค่ะมาค่ะซดน้ำน้ำกัน แซ่บแต่ว่ามันเย็นไปจักหน่อย ส่วนสิได้กิน <laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ยังแซ่บอยู่นะคะ มามามาค่ะ ปั้นข้าวเหนียว ตุยข้าวเหนียว คุยมันก่อนนะ คุยเส้นนะคะ <laughs> คุยเส้น แซ่บแซ่บแซ่บ ขนาดเครื่องบ่ครบได้ค่ะนี่ บ่มีผักนั่งรักใส่นะคะ นะคะ ต้นปลาต้นปลา แซ่บแซ่บ แนวกินง่ายๆของบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ แต่กี้เนาะไปดำนานะคะเนาะก็สิมีแกงวุ้นเส้นนำนะคะ ไปดำนาเกี่ยวข้าวปลูกมันตัดอ้อยตัดหยังกะ เจ้าของงานเพิ่นกะ สิเฮ็ดแนวกินสู่กินเนาะค่ะเนาะ แบบ แซ่บอีหลี มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ เส้นอืดน้ำสิบ่มีให้สด หาน้ำหาน้ำ จึ๊บ ตักมาใส่ถ้วยนี้ ระวังเด้อพี่น้องระวังเด้อระวังเส้นดีดเข้าตาเด้อพี่น้องเอ้ย ระวังเด้อระวังเด้อ <laughs> กินอาหารที่เป็นเส้นนี่ระวังยากเด้อค่ะ ย่านดีดใส่ตาเนาะผู้ใดเคยถืกเส้นดีดใส่ตาแน่บ่คะ <laughs> มาค่ะมาค่ะ อยากมาใกล้ๆปาก เอาใส่มือโหลดเพราะว่าน้ำมืดแล้ว <laughs> เส้นอืดปา เส้นดูดน้ำไปหมดแล้วบัดนี้นี่อันเส้นก็แห้งนัวได้บัดนี้เนาะค่ะ เส้นก็ยิ่งจะนัวขึ้น หิมะก็บ่เซาตกจักเทื่อพี่น้อง หาน้ำสดอีกก่อน แซ่บ ตอนปลา ตอนปลาค่ะ แกงใส่น้ำปลาร้านำเด้อค่ะเด้อนี่อ้อมใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วง <coughs> หน้าหนาวอยู่นะคะ ผักหยังก็บ่ทันได้ปลูกได้ ก็เลยบ่มีผักนางรักมาใส่เนาะ แซ่บหลาย แซ่บจนต้องเลียนิ้ว <laughs> มาค่ะ แซ่บโพดโพ แซ่บโพดแซ่บโพ ถืกตอนบักพริกบางหนึ่งอ่ะพี่น้องเอ้ย เอาอีกจะข้ามก่อนพี่น้อง อีกจะข้ามก่อน แซ่บ ระวังดีดตาด้วยเนี่ย <coughs> โอ้ยเวลาผ่านไป ไม่ยังกะโกหกนะคะเนาะ สำหรับมื้อนี้นะคะอ้อมกับพาพี่พาน้องมากิน แกงเส้นแกงวุ้นเส้นใส่กับปลากระป๋องนะคะเนาะใส่น้ำปลาร้านัวๆนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้อ้อมก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเด้อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปและก็เข้ามาติดตามอ้อมนะคะเด้ออ้อมก็มีกำลังใจนะคะที่จะ ทำคลิปต่อๆไปออกมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ อยู่เป็นกำลังแรงใจให้อ้อมไปดันดวนเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ